สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของเงินนะคะ กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการรวมเงินแล้วก็การทอนเงินนะคะ รวมไปถึงเรื่องของโจทย์ปัญหาด้วยนะคะ ถ้าจะเป็นยังไงพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาคุยกันเรื่องเงินไทยต่อนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนเด็กๆนะคะ เล่นเกมเงินพอหรือไม่นะคะ เงินพอไหมเอ่ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีภาพนะคะ เรื่องสินค้าขึ้นมานะ แล้วก็มาดูกันว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอหรือไม่นะคะ เริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้จำหน่ายในราคา 159 บาทค่ะ เงินที่มีจะเพียงพอไหมนะ เงินที่มีนะคะ ตอนนี้มีแบงค์ร้อย แบงค์50 แบงค์20นะคะ เหรียญ10 เหรียญ5บาท แล้วก็เหรียญ2บาท รวมเป็นเท่าไหร่เอ่ยคิดก่อน เราได้เงินรวมนะคะ อยู่ที่187 บาท ใช่ไหม 187 บาท เพียงพอกับการซื้อต้นไม้ต้นนี้ไหมคะ เพียงพอนะคะ เก่งมากค่ะ คำถามต่อไปค่ะ หมวกใบนี้ราคา 790 บาทนะคะ เงินที่มีอยู่จะเพียงพอที่จะซื้อหรือไม่นะคะ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่คะ ลองนับรวมก่อนนะ 580 ไม่ใช่ 580 ขออภัย 681 บาท 681 บาท จะซื้อของ 790 พอไหมคะ ไม่พอนะคะ ไม่พอ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนสินค้าเนาะ ไม่ซื้อตัวนี้นะคะ หรืออาจจะไปเก็บเงินเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ชิ้นที่3ค่ะ กระเป๋าใบละ 945 บาท เรามีเงินอยู่ เท่านี้ค่ะ เท่าไหร่เอ่ย 1,506 บาท 50 สตางค์นะคะ พอไหมคะ พอนะจ๊ะ เพียงพอที่จะซื้อ ซึ่งจะเห็นว่าการที่เราจะตรวจสอบว่าเงินที่เรามีเนี่ยเพียงพอไหมนะคะ มันเป็นการรวมเงินนั่นเอง ดังนั้นการรวมเงินก็คือการนับจำนวนเงินที่เรามีนะคะ รวมกันทั้งธนบัตรแล้วก็เหรียญ เป็นการทำเพื่อให้เราทราบว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ยเพียงพอต่อการใช้จ่ายของเราหรือไม่นะคะ เพื่อเป็นการวางแผนการใช้จ่ายของเรานั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเดี๋ยวจะชวนเล่นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ เป็นเรื่องของการทอนเงินนะคะ มาดูซิว่าต้องทอนกี่บาทนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นมาให้นะคะ แล้วก็มีจำนวนเงิน แล้วก็ดูซิว่าเด็กๆจะคิด ออกไหมว่าจะต้องทอนเงินกี่บาทนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ แอปเปิลในราคา 59 บาทค่ะ จ่ายไปด้วยธนบัตรใบละ 100 บาทนะคะ 1 ใบ การหาเงินทอนต้องทำยังไงคะ ก็นำเงิน ที่เราจ่ายไปนะคะ หักราคาของออกนะคะ ก็จะได้เป็น 100 ลบ 59 คำตอบได้เท่าไหร่เอ่ย เราจะได้เงินทอนอยู่ที่ 41 บาทนะคะ ไปซื้อของกันต่อค่ะ เสื้อตัวนี้ราคา 295 บาทค่ะ จ่ายเงินไป 1,000 บาท เราจะได้เงินทอนเท่าไหร่เอ่ย วิธีการคิดหาเงินทอนก็นำเงินที่มีนะคะ หักค่าเสื้อออกไปนะคะ หักราคาสินค้าออกไป คำตอบที่ได้เป็นเงินทอนก็คือ 705 บาทนะคะ คิดถูกกันใช่ไหมล่ะ ต่อไปค่ะ ลูกบอลนะคะ ราคา 557 บาทค่ะ มีเงินอยู่ 700 บาทค่ะ เราจะได้รับเงินทอนหรือว่าเราจะเหลือเงินกี่บาทก็นำ 700 หักราคาลูกบอลออกไปนะคะ เงินที่เหลือหรือเงินทอนก็คือ 143 บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการทอนเงินนะคะ ก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันเนาะ โดยที่เงินที่เราจ่ายไปนะคะ จะมีมูลค่ามากกว่าราคาสินค้า เมื่อ เงินที่จ่ายกับสินค้าราคาไม่เท่ากัน เงินที่จ่ายมีราคามากกว่า เราก็จะได้รับเงินกลับมา นั่นเรียกว่าเงินทอนนะคะ มาดูอีกส่วนหนึ่งค่ะ เรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ข้อนี้ถามว่าถ้ามีเงิน 450 บาท นะ พ่อให้มาอีก 290 บาท เราจะ มีเงินกี่บาท มีเงินอยู่ 450 บาท พ่อให้มาอีก 290 บาท เราจะมีเงินกี่บาทคะ วิธีการคิดคำตอบของข้อนี้ต้องทำอย่างไรบ้าง ก็คือนำ 450 คุณพ่อให้มาเพิ่มใช่ไหมคะ ก็บวกเพิ่มเข้าไป อีก 290 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ เป็นเท่าไหร่ 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 9 ได้ 14 ทด 1 นะคะ 4 บวก 2 เป็น 6 ทด 1 เป็น 7 เพราะฉะนั้นฉันจะมีเงิน 740 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไป คุณแม่มีธนบัตร50 บาท 3 ฉบับ นำไปซื้อส้ม 2 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 40 บาท ถามว่าคุณแม่จะเหลือเงินเท่าไหร่ วิธีการหาคำตอบของข้อนี้ทำยังไงดี เราก็หาก่อนค่ะว่าคุณแม่มีธนบัตร 50 บาท 3 ฉบับเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ 50 บาท 3 ฉบับ เพราะฉะนั้นคุณแม่มีเงินอยู่ 150 บาท ใช่ไหมคะ จากนั้นนำไปซื้อส้ม 2 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 40 บาท เอ๊ะ แล้วส้มราคาเท่าไหร่ล่ะ ส้มก็ราคา 80 บาทนั่นเองนะคะ โจทย์ถามว่าแม่จะเหลือเงินเท่าไหร่ คุณแม่ซื้อของก็ต้องนำเงินที่จ่ายกับเงินราคาสินค้ามาลบกันนะคะ 0 ลบ 0 ได้ 0 5 ลบ 8 ไม่ได้ก็กระจายหลักร้อยมาเนาะ ก็เป็น 15 15 ลบ 8 ได้ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าแม่จะเหลือเงินเท่าไหร่ ตอบว่าแม่จะเหลือเงิน 70 บาทนะคะ ต่อไป หน้ากากอนามัย ราคากล่องละ 350 บาท จ่ายด้วยธนบัตรใบละ 500 บาท จะได้รับเงินทอนกี่บาท ทำไงคะ ก็นำเงินที่จ่ายไป หักราคาสินค้าออกนะคะ ก็จะเหลือเงินทอน 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 5 ไม่ได้เนาะ ก็กระจายมาให้เพื่อนช่วยนะคะ 10 ลบ 5 ได้ 5 4 ลบ 3 ได้ 1 ดังนั้นเราจะได้เงินทอน 150 บาทนั่นเองนะคะ สำหรับโจทย์ปัญหานะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับเงินนะคะ ไม่ว่าการใช้เงิน การได้รับเงินนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราแน่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ย เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องของเงิน ไม่ว่าจะเป็นการรวมเงิน การแลกเปลี่ยนเงินนะคะ หรือว่าการทอนเงิน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ก็ฝึกฝนทบทวนกันอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็เวลาใช้เงินนะคะ เราก็ใช้ใน สถานการณ์ที่เหมาะสมนะคะ สถานการณ์ที่จำเป็นนะ แล้วก็ถ้าเราเหลือเงินนะคะ ในการใช้จ่ายแต่ละวัน เราก็เก็บรวบรวมไว้ใช้ในครั้งต่อๆไปได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายในครั้งเดียวก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากเด็กๆฝึกฝนแล้วก็ทบทวนกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเก่งยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ